สวัสดีค่ะ Popklin ค่ะ ไปดูคาเฟ่เลี่ยงเมืองกันนะคะ ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน
กลับแล้วนะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับแล้ว
ไปดูอาหารกันนะคะ อันนี้จะเป็นพิซซ่านะคะบางกรอบนะคะจะสั่งได้สองหน้าในหนึ่งถาดนะคะ นี่จะราคา 390 บาทนะคะ แล้วก็จะมี บิงซูนะคะ ชาเขียวบิงซูถั่วแดงนะคะ แล้วก็ ของน้องเกดจะเป็นบิงซูสตรอเบอรี่นะคะ ของ Popklin จะมีกาแฟร้อนหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้ของน้องเกดนะคะ อันนี้พิซซ่านะคะ สั่งมาทานด้วยกันนะคะ กับน้องโอเกะนะคะ นี่อันนี้เป็นวิธีการปรุงนะคะ เราจะปรุงก่อนนะคะ แล้วค่อยตักแจกนะคะ ร้านนี้นะ
จะเปิดเพลง
จะเป็นเพลงสากลนะคะ แบบค่อนข้างที่จะเพราะมากนะคะ ชิลมากนะคะ เราก็เลยต้องลบเสียงนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะคะ วันนี้นะคะเรานัดกันที่จะไปแบบอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ แล้วพอดีแบบฝนมันตกนะคะ แบบ ลงจากรถไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาคาเฟ่นี้นะคะ คาเฟ่นี้นะคะก็จะอยู่เลี่ยงเมืองหนองมนนะคะ ก็เคย search ดูอยู่นะคะใน Facebook นะคะ ก็ พอจะรู้จักนะคะว่าจะเป็นแบบว่า เป็นเมืองแบบคล้ายๆเมือง ปารีสอะไรอย่างเงี้ยจะออกแบบแนวแบบ สากลสากลนะคะ บรรยากาศจะแบบสากลนะคะ เพลงนะคะที่เขาเปิดก็จะเป็นเพลงสากลแบบชิลๆนะคะ ก็ นั่งเพลินๆได้นะคะ บิงซูนะคะอร่อยมากนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ตากฝนมานะคะ เพราะว่าฝนก็ยังไม่หยุดนะคะ ตอนที่เราลงจากรถนะคะ เราก็เลยมาสั่งกาแฟร้อนกินก่อนนะคะ จะได้แบบ อุ่นๆนะคะ ร่างกายนะคะ บรรยากาศนะคะภายในร้านนะคะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ดูหรูดูอาร์ตดูมีรสนิยมนะคะ ก็ มีเชิงเทียนแบบว่าโรแมนติกมากนะคะ ที่นั่งก็มีทั้งแบบโซฟาแบบโต๊ะไม้หรือจะเป็นแบบครอบครัวใหญ่อะไรก็ได้นะคะ มีแบบ มุมแบบ นักร้องร้องเพลงในตอนค่ำๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็ สถานการณ์โควิดนะคะ ก็อาจจะ
ความสุข
ไม่มีนักร้องนะคะ
ไม่ใช่ ที่มีเท่าไร
วันนี้นะคะ Popklin นะคะก็ใส่ชุดแบบว่า
ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร
จะไปเล่นน้ำนะคะ น้ำตกนะคะ
พอใจหรือยัง
ก็เลยเป็นชุดแบบสบายๆ คล้ายๆจะ
ในสิ่ง
ไปเล่นน้ำมากกว่าที่จะเข้าร้านนี้นะคะ
ที่เรามี
แต่เราเป็นคนง่ายๆ
ความสุข
สบายๆนะคะสไตล์ Popklin นะคะ
ไม่ใช่ ที่มีเท่าไร
เราก็เลยแบบ
ความสุข
ไปได้อะ
อยู่ที่พอเมื่อไร
เราก็ไปได้ทุกที่ของเรานะคะ ขอแค่มีความมั่นใจนะคะ
พอใจหรือยัง
เราก็ไปหมดนะคะ
ในสิ่ง
สวยนะคะบรรยากาศภายในร้านนะคะ
ที่ เรามี
ก็จะเป็นโคมไฟเห็นไหมสวยงามนะคะ
รักคนที่เขา รักเรา
ก็จะดูอาร์ตแบบ
รักเรา
สากลสากลนะคะ
มี
นี่เขาก็
น้องเศร้า
มาเสิร์ฟนะคะ บิงซูนะคะ
คนที่เรารัก
บิงซูนมสดสตรอเบอรี่
เขา รักเขารักเรา
แล้วก็มีผลไม้แบบ
คือ
เขาเรียกอะไรอะ แคนตาลูปอะ
คมคือ
อร่อยมากเลยนะคะ บิงซู 2ถ้วยนี้นะคะ
รัก ที่เขา
รสชาติดีเลยนะคะ
รักเรา รักเรา
นี่ก็ถ่ายรูป
มีน้องเศร้า
เล่นกันสักหน่อยนะคะ
คนที่เรารัก
นี่ก็เป็นครอบครัวของเรานะคะ
เขามีรัก เขามีรักเรา
อันนี้ก็ น้องโอเกะนะคะ Diary Lovely นะคะ สามารถติดตามช่องน้องโอเกะได้นะคะ
คมคือ
ที่ YouTube นะคะ
ความสุข ไม่ใช่ที่มีเท่าไร็
นี่ก เป็นคุณแม่ด้วยนะคะก็
ความ
ถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อย
ความสุข ไม่ใช่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี ความสุข ไม่ใช่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง ในสิ่งที่เรามี รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มอง
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ จะเป็นแบบมุมแบบเก้าอี้แบบนั่งแบบชิลๆสองคนอะไรอย่างนี้นะคะ มาชิม บิงซูชาเขียวถั่วแดงกันนะคะ ของ Popklin นะคะ ก็จะมีนมสดราดนะคะ แต่รสชาตินะคะจะหวานน้อยนะคะ อยากจะได้เป็นนมข้นราดมากกว่านะคะ เพื่อจะได้เพิ่มรสชาติหวานขึ้นนะคะ
ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่ง ที่เรามี ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่งที่เรามี รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มอง
ไม่มองเศร้า
คืนค
คนที่เรารัก
คนที่เรา
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักเรา
ค
มคืน
อุรา
คมคืน
อุรา
รักคนที่เขา รักเรา รักเรา ไม่มอง
ไม่มองเศร้า
คืนค
คนที่เรารัก
คนที่เรา
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักเรา
ค
มคืน
อุรา
คมคืน
อุรา สังเกตนะคะ โยกไปด้วยนะคะ กินไปโยกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงเพราะนะคะ ชิลมาก
ความสุข ไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุข อยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่งที่เรามี ความสุขไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุขอยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่งที่เรามี รักคนที่เขารักเรา รักเราไม่มอง
เศร้า
เศร้าคืนคม
คนที่เรารัก
คนที่เรา
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักเรา
คมคืนอุรา
คมคืนอุรา รักคนที่เขารักเรา รักเราไม่มอง
เศร้า
เศร้าคืนคม
คนที่เรารัก มุมนี้นะคะจะเป็นมุมหน้าห้องน้ำนะคะ ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะ สะอาดดีนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะจะเป็นแบบสวยนะคะ แต่งไว้แบบเป็นศิลปะนะคะ ค่อนข้างจะอาร์ตนะคะ อย่างมีศิลป์นะคะ เป็นอาร์ตมากเลยนะคะ ก็เป็นกรอบรูปสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะ ที่เราถ่ายกับรูปเชอรี่นะคะ สบายสบาย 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 ชิวชิว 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ สาย ไอ้ยะ สาย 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 ทั้งคืน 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 เดี๋ยวเรามาโม้นะคะ เมาส์นะคะ เมาส์เรื่องประตูอันนี้ก่อนนะคะ คือแบบว่าประตูนะคะ ก็จะออกแนวแบบว่าอาร์ตมากเลยนะคะ เป็นแบบเหมือนปราสาทนะคะ ก็เราก็กลัวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบมันก็ประตูมันก็อาร์ตอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของนะคะ แล้วเราก็กำลังยืนถ่ายรูปอยู่นะคะ แล้วก็มีพนักงานโผล่มานะคะ เราตกใจหมดเลยอ่ะ เราไม่คิดว่าจะมีคนโผล่ออกมานะคะ คือแบบดูจากประตูนะคะ มันจะอาร์ตมากเลยนะคะ เป็นเหมือนปราสาทในเทพนิยายนะคะ แล้วก็มีพนักงานโผล่ออกมา โอ้โห ร้องกันเลยอ่ะ ตกใจอ่ะ ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน
ความสุขไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุขอยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่งที่เรามี ความสุขไม่ใช่อยู่ที่มีเท่าไร ความสุขอยู่ที่พอเมื่อไร พอใจหรือยัง
ในสิ่ง
ในสิ่งที่เรามี
มุมห้องน้ำนะคะ ก็ยังถ่ายรูปกันได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมนะคะ ที่คุณแม่ถ่ายให้นะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม
รักคนที่เขารักเรา รักเราไม่มองเศร้าคืนคม
คนที่เรารัก
คนที่
ไม่รักเรา คืนคมอุรา ติดตามนะ EP ถัดไปนะคะของช่อง Popklin นะคะ แล้วเราก็จะนำทริปสนุกๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็เหมือนให้เพื่อนได้ดูนะคะ อันนี้ก็แบบเราลงใน Facebook IG TikTok เราก็เลยมาลง YouTube ด้วยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะออกไปเที่ยวลำบากนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องรักษาตัวเองอยู่ในระยะปลอดภัย
จึงจะนำ
เสนอทริปเก่าๆมาให้ชมพลางๆไปก่อน